เยอะแยะเลยนะ เนี่ยจ้ะ มีลูกนะ
ดูราสเบอร์รี่เต็มไปหมดเลย
เพื่อนๆคะดูลูกเชอร์รี่ดิกำลังโตเลยจ้า เยอะแยะเต็มเมืองเลยจ้าสตรอเบอรี่ป่านะคะกำลังติดลูกจ้ะนี่ สวัสดีจ้า เลิกงานค่ะเลิกโอเราก็มาล้อๆจ้ะเดี๋ยวไปดูว่าเราจะแวะดูบลูเบอรี่นิดนึงจ้าเพื่อนๆดูผลไม้ป่าด้วยจ้ะ ไปชมด้วยกันเลยนะจ้า เหมือนเดิมเลย เราก็จะพาเพื่อนๆดูลูก ฮารอนลูกราสเบอร์รี่ป่าจ้า เพื่อนๆดูนะ อยากให้เห็นว่าปีนี้เนี่ยมันดกแบบดูดิ ราสเบอร์รี่ มันดกมากเลยเนี่ยต้นแค่นี้เนี่ยดูดิ อยากให้ดูอีกนี่ดกดกเพื่อนๆอยู่ใต้ใบหมดเลย เดี๋ยว ดกแบบนี้จะกินหมดไหมเนี่ยดูที่เนี่ย ดูดิ โอ้โหดก <laughs> ดกเป็นช่อเลย ราสเบอร์รี่จ้ะ เพื่อนดูนะมันยังอ่อนอยู่จ้ะ เห็นชัดไหมเนาะไม่ค่อยชัดเนาะ เดี๋ยวดูต้นอื่นดกย้อยมากเลยเนี่ย ปีนี้จะเป็นไปตามคำทำนายไหมเนี่ยบอกฝน หิมะนานเนี่ยดูสิ เขาไม่ได้แล้งนะคะดูแล้วเนี่ยพื้นดินเนี่ยเห็นไหมคะ พื้นดินไม่แล้งนะอยากให้เพื่อนๆดูนี่ นี่จ้ะ นิ่งๆนิ่งๆ <laughs> ดกมากเลยนี่ ดูเลยดกมากเลย นี่ก็ใช่จ้ะ ก็ใช่ย้อยลงดินไปเลย โอ้ยนู่นอีกนู่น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  ย้อยไปเลย โอ้โหหลายต้นมากเลยปีนี้นี่ไม่แล้งนะคะ ทุกคนมาดูเลยเราอยากให้ดู อยากให้ทุกคนเห็น นี่จ้ะ อู้ยตายละเยอะขนาดนี้เรากินคนเดียวเดี๋ยวพาไปดูอีกดงนะ ตรงนี้เยอะเลยจ้ะเนี่ยแถวเนี้ยหลายต้นเลยเพื่อนๆคะดูลูกเชอร์รี่ดิกำลังโตเลยจ้า เยอะแยะเต็มเมืองเลยจ้า นี่ เชอร์รี่อร่อย เยอะแยะเลยนี่ต้นข้างถนนเลย ดกมากเลยปีนี้ผลไม้ดกมากเลยจ้า เห็นไหม อีกถนนอีกเรียกถนนอะไรเราเรียกไม่ถูกเหมือนกันจ้ะมีเพื่อนๆถามว่าวันนั้นเราไปดูที่ถนนอะไรเรายังไม่รู้จักชื่อถนนเลย เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูว่ามันมีลูกไหม มาทางนี้เราก็จะไม่ได้ให้ดูเยอะเท่าไหร่เพื่อนๆเห็นไหมคะ เพราะว่าลูกเขายังเล็กอะจ้ามันเป็นลูกแล้วจ้ะติดแหละ เพราะว่าดินมีความชุ่มชื้นนะคะสวีเดนไม่ได้แล้ง ตรงที่มีบลูเบอรี่มันไม่ได้แล้งจนกรอบนะคะ ดูจากใบเนี่ยมีความเขียวชอุ่มนะคะเนี่ย เห็นไหมคะติดนะคะติดลูกจ้ะ เราก็ให้ดูแบบ เป็นตัวอย่างอะไรแนวทางเนาะ เนี่ยก็มีติดลูกจ้ะ ก็อยู่ที่ว่าเขาออกดอกเยอะไหมถ้าออกดอกเยอะเราดูแล้วติดทุกต้นนะ มีจะมีลูกมีลูกมีลูก เนี่ยมันมีลูกอะจ้ะแต่ว่าเดี๋ยวจะให้ดูที่ชัดๆเนาะ เนี่ยต้นเตี้ยๆเขามีลูกนะเห็นไหมคะลูกเขาจะเล็กๆอ่ะเขียวๆมันลูกมันยังเขียวอยู่เลย มันยังเขียวไปเหมือนใบอย่างเงี้ยจ้ะดูลักษณะต้นบลูเบอรี่ไม่ได้เหลืองหรือว่าแห้งแล้งนะคะ เราก็ว่ามีลูกเยอะละจ้า จะให้ดูที่แบบ มัน จะชัดไหมดูดิ <laughs> แต่เราอ่ะเป็นคนอยู่ในป่าเราเห็นว่ามันมีลูกอะจ้ะเนี่ยเยอะอยู่นะคะเนี่ยติดจ้า นี่สองที่ที่แตกต่างกันนะคะคนละที่กับเมื่อวานนี้เป็นอีกถนนหนึ่ง นี่จ้าเพื่อนๆเดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆ นี่จ้าเราก็ไม่ค่อยกล้าเอามือจับสักเท่าไหร่เพราะว่า ช่วงฤดูนี้สัตว์มีพิษก็ออกมาแล้วนะนี่จ้ะ เยอะอยู่นะคะ ติดแต่เราว่าเขาติดทุกต้นแหละ ที่มีดอกนะที่เราให้เพื่อนๆดูว่ามีดอกอะจ้ะ เราจะให้ดูต้นเตี้ยๆนี่จ้ะ เตี้ยๆมีลูกจ้ะมี เราเชื่อว่าไม่ผิดหวังค่ะมารอบนี้ <laughs> เชื่อว่านะ ก็ไม่เคยไปที่อื่นหรอกจ้า เราก็พาเพื่อนๆดูแต่ตรงที่เราเคยให้ดูเนี่ยลูกเยอะอยู่จ้ะแต่ต้นเขาเตี้ยแล้วเราก็ไม่อยากเอามือล้วงลงไปมากนักแต่กอนี้เดี๋ยวจะให้ดูใหม่ เพื่อนๆดูกอนี้นะ เนี่ยจ้ะเห็นไหมคะลูกเขาเยอะแยะเลยนะ เนี่ยจ้ะ มีลูกนะคะ ติดจ้ะติดอย่างเงี้ยติดค่ะ แล้วก็ดูแล้วลักษณะเขาสมบูรณ์นะ ดินไม่ได้แห้งแล้งค่ะ เขามีต้นไม้ปกคลุมอีกอย่างมีฝนลงมาแล้วก็หิมะยาวนาน เขาก็เลยไม่แล้งจ้ะ สำหรับต้นบลูเบอรี่นะตรงที่ลูกเกือบทุกต้นเลยจ้ะ
แต่เราเห็นที่เราอยู่นะคะ
มากน้อยว่ากันไปตามที่มีดอก คนก็มองเราใหญ่เลย <laughs> เห็นคนนี้มาทำอะไรประจำเลย เพื่อนท่านผู้ชม ราสเบอร์รี่ป่าเยอะแยะเลยจ้า นี่ โอ้โห ดูสิ เป็นดงเลยเนี่ย ดงทั้งนั้นเลยเนี่ย ดกมากเลย ดกดกทั้งนั้นเลย ดูดู ดูเลย อยากให้ดู ดกค่ะดกดก นี่ เขาไม่แล้งนะคะ ดูดิ อุดมสมบูรณ์น้ำอยู่นะ อย่างที่บอกไป หิมะยาวนาน อู้หู เยอะแยะเลย นี่ อู้แม่เจ้า นี่เพื่อนๆอ้ายราสเบอร์รี่กำลังออกลูกเต็มเลยจ้า เป็นดงเลยค่ะตรงนี้เนี่ย ของฟรีอยู่ในป่าข้างทางนี่แหละจ้า ไม่ได้เข้าป่าลึกหรอกจ้าอู้เยอะมากเลย อู้หูหู นี่จ้าเยอะมากเลย เยอะมากเลย เยอะแยะเลยอู้เพื่อนๆดู นี่ นี่อีกอู้เป็นแนวยาวไปเลย อู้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  อู้ เอายังไงนี่ เอาไงนี่ ทำไงจะกินหมดนี่ ไม่มีใครเก็บเลย มีแต่เรานี่แหละจ้ะ ดูดิ อู้ เยอะแยะไปหมดเลยนี่ นู่นนี่ อู้ นี่อีกจ้ะ นี่จ้ะทุกคน นี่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 กำลังติดลูกเต็มเลยนี่ อู้ยาวสองข้างทางเลยตรงนี้อีกทางนึงนี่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  ทางนี้อีก อู้ ดูเลยจ้ะ ดูเลยจ้ะนี่ อู้ราสเบอร์รี่ เรียกถูกเนาะ ที่นี่ก็เรียกว่าฮาลอล โอ้เยอะมากเลยจ้าทุกคน เราก็เลาะละจ้ะ ไม่ใช่มีแค่ดงนี้นะ มีอีกดงอยู่ตรงนู้นเยอะกว่านี้อีก แต่เรายังไม่พาไปนะ <laughs> เราไม่อยากขี่จักรยานไปเพราะว่ามันเราเลิกงานเย็นแล้วจ้ะ โอ้เยอะมากเลย เป็นดงดงดงเลยจ้า สตรอเบอรี่ป่านะคะกำลังติดลูกจ้ะ นี่ เขากำลังเป็นลูกจ้ะ สตรอเบอรี่ป่า เป็นดงเลยตรงนี้เนี่ยจ้ะ สตรอเบอรี่ป่าจ้า หญ้าเอ็นยืดมากเลยจ้าเนี่ย เยอะแยะเลย ต้องเก็บไปแช่น้ำเกลือ นี่อยากได้มากเลยจ้า ต่อจักรยานไว้ตรงนู้น หญ้าเอ็นยืด จะเอาไปปั่นไว้จ้ะ เก็บก็ไม่ได้ถ่ายเพื่อนดูด้วยเก็บเอา เก็บเอา <laughs> หญ้าเอ็นยืดจ้า แก้ปวด คลายเส้น ปวดเมื่อย คลายเส้น สบายตัว เราก็ไม่ค่อยได้ทำกินหรอกจ้า เพราะขี้เกียจอ่ะ เป็นคน <laughs> ทำหลายอย่างมันก็เลยแบบ <laughs> บางทีมันเหนื่อยจ้า นี่จ้ะ เดี๋ยวจะเอาไปปั่นน้ำเก็บนะ เพราะว่าเวลาหน้าหิมะมาแล้วไม่มีนะ ต้องไปหาใบยะนางที่ร้านไง กินสลับกันไป จะไปปั่นแช่แข็งไว้จ้ะ ทุกคน ตรงนี้งามงาม ใครมันจะขับรถมาทางนี้ไหมเนี่ย นี่ เอาอีกหน่อย ใบมันไม่ค่อยสวยเลย นี่จ้ะ ปั่นได้ น่าจะได้สัก2ถุงอะจ้ะ ผสมน้ำด้วยเนาะ ปั่นแล้วก็ผสมน้ำไว้ นี่จ้า พอละ นี่นะ เดี๋ยวไปแช่นะ เอาไปปั่นแล้วก็แช่น้ำก่อน น้ำเกลือกับมะนาวแล้วก็ปั่น ปั่นแล้วก็เอาน้ำผสมน้ำหน่อย แช่แข็งไว้จ้ะ เป็นใบหญ้ายืดที่เราล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็จะปั่นเอาน้ำเก็บค่ะ เอาไว้แกงช่วงที่ไม่มีใบหญ้าเอ็นยืดเลยจ้ะ มีประโยชน์ด้วยจ้ะ ช่วยคลายเส้นกล้ามเนื้อสบายตัวจ้า ที่เราปั่นนะคะ ก็ได้น้ำหญ้าเอ็นยืดนะคะ เดี๋ยวกรองเอาเศษเขาออกแล้วเราก็แช่แข็งไว้จ้านี่จ้าทุกคน เราก็ปั่นได้มา4 น่าจะแบ่งได้4ถุงนะ เราไม่มีถุงเดียวเราแช่เย็นไว้ แล้วก็ไปซื้อถุงมาใส่จ้ะ แล้วก็จะแช่แข็งจ้า น้ำหญ้าเอ็นยืดค่ะ